เรื่องของ Tiger Pub นี่นะครับก็มีการไปตรวจสอบก็พบว่ามีการกระทำความผิดหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของวัสดุที่ใช้ตกแต่งสถานที่อาคารนี่นะครับโดยทีมผู้ตรวจสอบจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ก็พบว่าวัสดุที่ใช้นี่เป็นประเภทเดียวกับที่เคยเกิดเหตุเพลิงนรกก็คือที่ซานติก้าผับแล้วก็ที่น่าห่วงก็คือสถานบันเทิงทั่วประเทศนับร้อยแห่งใช้วัสดุประเภทนี้มันติดไฟง่ายนะครับติดตามจากรายงานครับ
ค่ะ
ผังโครงสร้างของไทเกอร์ผับที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ โดยสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์วาดขึ้น มีจุดที่น่าสังเกตคือ ตำแหน่งของผู้เสียชีวิตทั้งสี่รายอยู่ห่างจากทางหนีไฟด้านทิศตะวันออกเพียง สี่ เมตร การลงพื้นที่ของคณะตรวจสอบและบริหารความปลอดภัยอาคารของสมาคม พบว่าอาคารดังกล่าวจากที่ได้รับรายงานมา ยังไม่เคยได้รับการตรวจสอบด้านความปลอดภัยเลย แม้ว่าจะมีถังดับเพลิงแบบเคมีแห้งติดตั้งอยู่ทั่วบริเวณ รวมทั้งปล่องระบายอากาศแบบหมุนบางจุด และทางหนีไฟที่มีอยู่ถึงเจ็ดแห่ง แต่ทางหนีไฟด้านบนบางแห่ง ไม่เชื่อมต่อลงมายังพื้นดินได้ โดยเฉพาะจุดที่พบผู้เสียชีวิตทั้งสี่รายบนชั้นสอง ทางออกนี้มีความสูงจากระดับพื้นดินถึงสามเมตร ทำให้บางรายที่กระโดดลงมาด้วยความตั้งใจ หรืออาจมีการแออัดเบียดกระแทกจนพลัดตก บาดเจ็บไปหลายราย
ส่วนบันไดหนีไฟอันนี้นะครับ จะมีปัญหานิดนึงว่ามันทำไว้ด้วนๆนะ จบมาสูงจากพื้นประมาณสักสามเมตรนะ บันไดหนีไฟอันนี้อยู่ทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่แปลน อันนี้นะครับ จะมีบันไดหนีไฟออกไปนะครับ ผมยืนถ่ายมุมนี้นะครับ นะฮะ งั้นผู้ ผู้อพยพอาจจะต้องมีปัญหานะครับ ในเรื่องของความสูงนะครับ เพราะบันไดไม่ลงถึงพื้นดินนะครับ
วัสดุที่ตกแต่งภายในไทเกอร์ผับประกอบไปด้วยโฟโลซีเมนต์ โฟม อี พี เอส และโพลียูรีเทน หล่อไปตามโครงลวดดัดแปลงในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเป็นวัสดุประเภทเดียวกับที่ใช้ตกแต่งซันติก้าผับย่านเอกมัย โศกนาฏกรรมแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่มีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบเก้า ราย บาดเจ็บอีกมากกว่า สองร้อย ราย และเหตุการณ์นี้คณะตรวจสอบคาดว่าน่าจะเกิดในลักษณะเช่นเดียวกันกับซันติก้าผับ นั่นคือเพลิงไหม้เกิดขึ้นจากด้านบน แล้วลุกลามไปติดกับวัสดุที่ตกแต่งที่มีคุณสมบัติไวไฟอยู่แล้ว อีกทั้งภายในอาคารไม่มีการสร้างระบบดับเพลิงแบบอัตโนมัติหรือสปริงเกอร์ติดตั้งอยู่ จึงไม่สามารถควบคุมเพลิงได้เช่นเดียวกัน
สี่คนก็มากเกินไปแล้ว มันไม่น่าจะศูนย์มันน่าจะศูนย์เลย แล้วก็ ผมคิดว่าถ้าศูนย์เลยเนี่ยนะครับ เจ้าของผับอันนี้ก็จะมีความจะมีความสุขที่จะไปเปิดอีกหนึ่งผับได้ เพราะว่ามันเห็นได้ชัดว่าในขณะที่คนแน่นขนาดนี้นะครับ เราต้องเข้าใจตีสามตีสี่ของป่าตอง ถ้าใครเคยไปใช้ชีวิตที่นั่นมันคือ peak time นะครับ
วันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่กฎกระทรวง ซึ่งกำหนดประเภทและระบบความปลอดภัยของอาคารที่ใช้เพื่อประกอบกิจการเป็นสถานบริการ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในบางรายละเอียดข้อบังคับนี้ ระบุว่าในสถานบริการห้ามใช้วัสดุที่เป็นโฟมซึ่งติดไฟง่าย และบันไดหนีไฟต้องตรวจสอบให้ใช้งานได้ ไม่ปิดตายหรือมีสิ่งของมาขวางกั้น ส่วนสัญญาณเตือนไฟป้ายบอกทางต้องสมบูรณ์ชัดเจน โดยจะบังคับใช้ทั้งสถานบริการเก่าและใหม่ ดังนั้นไทเกอร์ผับจึงเข้าข่ายกระทำความผิดตามกฎหมาย เพราะวัสดุที่ใช้บุผนังนั้น คือโฟม อี พี เอส และโพลียูรีเทน ที่ตกแต่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้เทศบาลเมืองป่าตองและอำเภอกะทู้กำลังตรวจสอบเอกสารหลักฐานว่าไทเกอร์ผับ ได้มีการขออนุญาตต่อเติมอาคารถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เพราะสถานบันเทิงแห่งนี้ได้ขอก่อสร้างมาเป็นเวลานานกว่า สิบ ปีแล้ว ทั้งนี้สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ระบุว่ายังมีสถานบันเทิงอีกมากในประเทศไทยที่ต่อเติมโดยไม่ได้รับการอนุญาต ซึ่งจำนวนนี้มีอยู่ในกรุงเทพมหานครมากกว่า เจ็ดร้อย แห่ง และในภูเก็ต สามร้อย แห่ง PaKaWaT Chomsri เดลินิวส์ทีวี รายงาน
มันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ พอสร้างมานานเนี่ยพวกวัสดุต่างๆที่ใช้ ถ้าเป็นเพิ่งสร้างเนี่ยก็อาจจะมีประสบการณ์ก็คือเรียนรู้ว่าแบบนี้มันไม่ควรใช้ก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้วัสดุที่มันมีความปลอดภัยมากขึ้น
ค่ะ อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกพอสร้างมานานก่อนหน้านี้ มันทำอยู่ไงมันก็ยังอยู่อย่างนั้นไม่เปลี่ยนสักทีหนึ่ง
ค่ะ โอ๊ย น่ากลัวนะ มีเป็นร้อยๆแห่งด้วยทั่วประเทศเลย
อืมครับ
ค่ะ